นะครับสำหรับใครที่มาแล้ว ที่จัดกันไว้ เป็นเรื่องของการใช้สถานที่ด้วยกัน
สวัสดีครับ สวัสดีจาก กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ ผมแก้มเจมส์ runner นะครับ วันนี้ผมมาวิ่ง 10K นะครับ ในรายการ NCD Charity นะครับ 2024 เป็นงานวิ่งการกุศลนะครับ จัดโดย กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ ตอนนี้เวลาเกือบจะตี 5แล้วนะครับ ผมมาที่นี่นะครับ เป็น race ที่ใกล้บ้านผมมาก เพียงแค่นั่งวินมอเตอร์ไซค์มานะครับ ประมาณสัก 1-2 โลก็มาถึงแล้ว นะครับ นี่คือกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ เป็นภายในของเขา นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศภายในงานนะครับป้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปกัน เป็นบรรยากาศรวมๆนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะ มีของอร่อยด้วยนะครับ นั่นคือ KFC <laughs> น่าสนใจฮะ ไป race แข่งโดยปกติมันจะไม่มีของหนักแจกนะครับ น่าจะเข้าเส้นแล้วน่าจะได้กินนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมก็ตามกำหนดการนะครับ ตามกำหนดการเนี่ยมันจะ race เนี่ยเขาจะปล่อยตัวที่6โมงเช้านะครับ แล้วก็ ตี 5:45ถึงตี 5:50มั้งครับเขาจะวอร์มร่างกายกันอบอุ่นร่างกายกันแต่ <laughs> ผมก็คงจะใช้สนามลู่ยางเนี่ยครับในการวอร์มนะฮะ ไปครับป่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปวอร์มก่อนนะครับป่ะ ตี 5ตรงแล้วครับ วอร์มซะหน่อย อันนี้เป็นสนามลู่ยางนะครับ ในกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ ผมวิ่งวอร์มก่อนเลย นะฮะ เพราะอีก1 ชั่วโมงเนี่ย มันจะเริ่มแข่งนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือ วอร์มครับ เพื่อให้ร่างกายพร้อมที่สุดนะครับ ก่อนที่เราจะแข่ง โอเคครับ นี่ฮะ คือสนามลู่ยาง ใน กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ ซึ่งผมมองว่า ดีครับเป็น ลู่ยางมาตรฐาน รอบหนึ่งน่าจะ200 เมตรมั้งครับ โอเคครับป่ะเดี๋ยวผมขอวอร์มก่อน เดี๋ยวคุยกันครับ ตอนนี้ก็ ตี 5:39 นาทีนะครับ อีกประมาณไม่กี่นาที เดี๋ยวผมไป เตรียมตัวเข้า block start ก่อนนะครับ
ท่านประธานการจัดงาน
ตอนนี้ก็
ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด
เกือบ
พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี
ตี 5:40 แล้วครับ ตอนนี้ก็เช็คอินมาเรียบร้อยแล้วฮะอันนี้คือบรรยากาศงานนะครับ
จะได้กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นท่านรัฐมนตรีที่จะให้เกียรติในการกล่าวขอบคุณพวกเราทุกคนแล้วก็จะเป็นการปล่อยตัวพวกเรานะครับ สำหรับนักวิ่งนะครับที่เพิ่งเดินทางมาถึงแล้วรับเสื้อรับบิ๊บอยู่ตอนนี้นะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับเพราะว่าการวิ่งครั้งนี้วปอ
10K ครับ 10K
66 นะครับเดินวิ่งเพื่อสังคมเป็นการวิ่งแบบสานสัมพันธไมตรีไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องการแข่งขันนะครับการแข่งขันเป็นเพียงส่วนเดียว ไม่ต้องเคร่งเครียดนะครับถ้ารับบิ๊บไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมได้เลย ประธานในพิธีนะครับท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด วันนี้ท่านมาเป็นเกียรตินะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านรัฐมนตรีสุทินคลังแสง ภารกิจท่านมากมายนะครับแต่วันนี้ท่านก็ปลีกเวลา
จัดการแข่งขันทุกท่าน
8 นาทีครับ
รู้สึกเป็นเกียรติ และมี เป็นประธานในการจัดงานวันนี้ เท่าที่ทราบ จากการกล่าวรายงาน แสดงเห็นถึง กุศลและเจตนาของทุก ที่ อยากให้มีงานนี้เกิดขึ้น เข้าใจว่าหนึ่งท่านอยากรับใช้สังคม สองท่านอยากสานสัมพันธ์ ซึ่งกันและกัน
รีบออกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยตัวตรงนี้นะครับเรียนเชิญผู้อยู่ร่วมกันเลยครับเดี๋ยวจะปล่อยตัวครับ บนเวทีเลยครับข้างบนเลยครับท่านพลเอกยงยุทธศรีภักดีท่านพลโทสมยศฉันทวรรัตน์ถ้าพร้อมแล้วนับถอยหลังครับเริ่มที่5 4 3 2 1
ไป ไปแล้วครับไปแล้ว 10K ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้
เรียนขอกราบขอบคุณท่านพลโทสมยศฉันทวรรัตน์ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
จะได้กี่นาทีครับ 10.5 ไปครับไป เหลือเยอะครับข้างหลังอีกเยอะเลย สู้ๆครับ กำลังจะออกจากกองทัพไทยนะครับตอนนี้ ไปกันแล้วครับไปกันแล้ว ผ่านกิโลที่2มาแล้วครับ ตอนนี้กำลัง จะวิ่งไปด้านหลัง อาคารจอดรถของ ศูนย์ราชการอาคารบีมั้งครับ ไม่เคยมาทางนี้นะครับ ไม่คิดเลย ว่าจะต้อง มีเนินที่ขึ้นด้วยนะครับ ไปค่อยๆไป นี่ครับ ทางเดินข้างหน้า
Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't need shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing.
มาแล้วครับ ข้างหน้าก็เยอะเพื่อนๆนักวิ่งข้างหลังก็มาแล้วครับ
Get in my way and to be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอตรงประมาณกิโลที่5ครับไป เกือบทางเข้าสโมสรราชพฤกษ์แล้วครับ วันนี้โชคดีหน่อยอากาศเย็น ลมมาครับ ไม่เหมือนวิ่งไนท์รันของการประปาครับ โคตรร้อน แต่วันนี้ไม่มีข้ออ้างแล้วครับบอกว่าร้อนเนี่ยวันนี้ลมสบาย แต่ผมเสียอย่างเดียวครับ นาฬิกา GPS ผมแฮง วิ่งตาม feel ครับคงไม่รู้แล้วว่า pace ตอนนี้ผมเท่าไหร่ละ ตอนนี้6 โมงแล้วนะครับ ฟ้าเริ่มสว่างหน่อยๆ ประมาณ6 โมงประมาณ15ไม่ก็ครึ่งนะครับแดดจะออก นี่ครับ ทางข้างหน้า จะเป็นทางเข้า สโมสรราชพฤกษ์นะครับจะไปวิ่งในนอร์ทปาร์ครอบหนึ่งแล้วก็กลับเข้ามานะครับ โอเค ขออนุญาตเข้าพื้นที่หน่อยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ราชพฤกษ์แล้วจ้ะ ป่า เดี๋ยวไปเจอกันในนอร์ทปาร์คเลยครับผม
Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't
โฉบน้ำก่อนครับ ทันไหมนะ ลุยกันต่อครับ4 โลแล้วมั้ง นี่ครับ แถวข้างหน้าอีกเยอะ ข้างหลังอีกเพียบ ในนอร์ทปาร์คแล้วครับ สถานที่ซ้อม ประจำของผมนะครับ แต่วันนี้อากาศเย็น วิ่งสบายครับ5 โลกว่าๆแล้ว ยังสภาพดีอยู่ครับยังวิ่งได้เรื่อยๆจับ feeling ตัวเองไป
Say, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, this my town.
โอเคครับ
If I want that
เจอกันที่กิโล6เลย ไป
I'm losing it, the noose it
เยอะ กะเวลาเท่าไหร่ครับพี่
ไม่รู้ฮะวิ่งไปเรื่อยๆเพราะว่า ไม่ค่อยสังเกต
อ๋อโอเคครับ งั้น
โดนฝุ่นเข้าไป
<laughs> โอเคครับพี่ งั้นพี่ไปเรื่อยๆนะครับ ครับผม ครับขอบคุณครับพี่ checkpoint แรกครับ checkpoint แรก ไป ขอ checkpoint ด้วยครับ ขอบคุณครับ
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions, each do what they that shit worsens. Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor.
Go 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 go.
I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
6 โลแรกกับ checkpoint ที่1ครับ อีก4 โล รู้กันครับว่าหมู่หรือจ่า ไปครับ7 โลแล้วครับ7 โลแล้ว7 โลแล้วอีก3 โลครับอีกนิดเดียว ไม่รู้ว่านี่ 10K ไม่เป็นไรครับพี่ สู้ๆนะครับพี่
ครับผม
นิดเดียวครับอีก3 โล
ครับผม
ครับ
Society's a myth there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid.
ครับพี่
Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded.
วันนี้อากาศเป็นใจครับ ถ้าร้อนวิ่งด้วยความเร็วอย่างนี้ผมตาย <laughs> แต่โอเคครับวันนี้สบายๆอยู่ โอเค ไปเจอกันกิโลที่8ที่9ครับไป แหมเล่นกับตากล้องเลย สวัสดีครับช่างภาพ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ วิ่งด้วยกันไหมครับ <laughs> วิ่งด้วยกันไหมครับพี่ <laughs> ขอบคุณครับพี่ <laughs> ครับขอบคุณมากครับ สู้ๆจ้า จ้า สวัสดีเหล่า sweeper ครับ สวัสดีครับ โอเคครับอีกนิดเดียวระวังนะครับ โอเคไปครับไป10 โลแทบขาดใจแล้วครับ <laughs> แต่ก็นิดเดียวครับอีกประมาณ 2-3 โล สู้ๆครับ แล้วหันมาบอกตัวเองว่า กูจะตายแล้ว ยังครับยังได้อยู่ นิดเดียวครับเดี๋ยวก็เข้าเส้นชัยละไป พี่สู้หน่อย ไปก่อนนะครับ เฮ้ย โชคดีครับที่อากาศดี ไม่งั้นตายครับ เฮ้ย เราไม่เต็มเลยใช่ไหม สู้หน่อยเต็ม นิดเดียว
10 กิโลเมตรนะฮะ คนสุดท้ายใช่ไหมครับ10 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับผู้หญิงครับ กำลังรออยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะสักครู่เดียวถ้าใช้เวลาวิ่งประมาณ1 ชั่วโมง เข้าถึงเส้นชัยเรียบร้อยแล้วรับเหรียญรับคูปองด้วยนะครับคูปองอาหาร
พี่
หลบๆนะครับ
The city of Dubai.
โอ้ไม่เร็วครับพี่ได้51เองกะสัก50ที่ได้เลย นะ <laughs> อันนี้โอ้ได้ที่3แล้วครับโอ้นาทีกี่นาทีครับพี่กี่นาทีครับ
โน้น เอาละครับ
โอ้สุดยอดเลย
ทั้งสองระยะไม่ว่าเป็น5
พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไร
อย่าลืมนะครับ
พี่เมตานะครับ ไปติดตามในช่องผมได้นะครับแก้มเจม runner ครับพี่
เข้าสู่เส้นชัยเรียบร้อยแล้วรับ เหรียญ
<laughs> ช่องแก้มเจม runner ครับพี่ครับครับยินดีด้วยนะครับ
นะรับคูปองอาหารด้วย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาหารมีเพียงพอสำหรับพวกเราทุกคนนะครับอาหารมีเพียงพอ
โอ้สุดยอดเลย โอ้อันนี้ทีมของพี่เขานะครับครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผลไม้รับได้เลยไม่ต้องใช้คูปอง นะครับก็กรุณาแบ่งปันหยิบเฉพาะเท่าที่เราสามารถทานได้
พี่ก็สุดยอดเลยครับ ผมที่โคตรเหนื่อยเลย
ส่วนของคาวก็สามารถเอาคูปองไปแลกได้
เอาละครับเดี๋ยวผมมาดูน้องชายผมครับ
เดี๋ยวสักครู่จะเข้าสู่พิธีการมอบรางวัล
ว่า
โออ
เจ้าบังลีนเนี่ยจะเข้ากี่นาทีนะครับตอนนี้ผมดูคร่าวๆยังไม่เจอเขาเลย
5 กิโลเมตร
เดี๋ยวไปรอที่เส้นชัยครับไปรอที่เส้นชัย ไปกันครับ รอน้องผมครับไม่รู้น้องชายผมมันจะเข้ามากี่โมงนะครับ ตอนนี้ก็59นาทีนะครับอีกนาทีเดียวจะชั่วโมงละ ยังไม่เห็นวี่แววนะครับแต่ผมจะรอ นัดกันไว้ครับวันนี้แต่ ก็ไม่เจอกันนะครับเพราะ นัดกันไว้ข้างหน้าเวที ไม่เจอกันครับแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอเขาก่อน ทยอยมาแล้วฮะ ยังไม่มานะครับยังไม่มาเดี๋ยวดูกันก่อน โทษนะครับยืนเหนื่อยไหมครับพี่ <laughs> โอเคครับ คิดว่าปีหน้าจะมีจัดไหมครับพี่ น่าจะมีใช่ไหมครับพี่ลุยด้วยสิครับ <laughs>
ขอเรียนเชิญ
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
วันทีมนะครับ กองทัพไทยวันทีมกองทัพไทยนะครับถ่ายรูปกับท่านผบ.ทางด้านหลังจุดรับเหรียญรางวัลนะครับ 4 รางวัลด้วยกันไม่ทราบว่าจะมากันไหนหรือต้องมีการตัดสินด้วย
น้องชายผมมาแล้วครับ บัง บังสู้ๆบัง
ถ้าเป็นไปได้มารวมตัวกันด้านบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย วู้ฮู้ เก่งมากเก่งมากโอ้ยสุดยอด
นักวิ่งแฟนซี
โอ้โห ผมรอคุณเส้นชัยเลยเนี่ย
ตอนนี้เราเห็นลูกโป่งรันเนอร์ทยอยเข้าเส้นเข้ามาแล้วนะครับขอบคุณนะครับวันนี้ทีมลูกโป่งรันเนอร์ที่มาเป็น
เฮ้ย บัง คุณไปรับเหรียญตรงนู้นก่อน
pacer ให้กับวันนี้
ไปรับเหรียญก่อนรับเหรียญก่อน
ก็ต้องบอกว่ามีลูกโป่งรันเนอร์ที่ไหนก็เราก็อุ่นใจได้
ยอดสุดยอด
นอกจากเรื่องของการดูแลเรื่องเส้นทางการวิ่ง
เป็นไงครับบังเหนื่อยไหม
เรื่องเวลาให้เราแล้วยังสามารถช่วยเหลือดูแลนักกีฬาได้ด้วย
เนี่ย นัดกันไว้ครับ
นักวิ่งแฟนซีครับมารวมตัวกันด้านหน้าเวทีหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูว่ามีมา
แต่ไม่เจอกัน เป็นไงวันนี้อากาศเย็นไหมครับบัง
ช่วงแรกเย็นครับพี่ ขึ้นไปสักพักร้อน
ร้อนเฮ้ยแต่วันนี้ถ้าบังถามผมนะวันนี้ผมวิ่งสบายนะเว้ย ควงสบาย
พี่
ฮะ
ซ้อมเช้าไงผมซ้อมเย็นตลอด
เออ ขอโทษครับขอโทษครับ เนี่ยครับผมรอน้องผมมารอนานนานคุณเข้ามาเท่าไหร่ครับคุณเข้ามาเท่าไหร่
1 ชั่วโมง 4 นาทีครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
เข่ามาก
อ๋อคุณเจ็บเข่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยๆฟื้นค่อยๆฟื้น
ครับผม
เฮ้ยคุณไปเอาน้ำตรงนู้นก่อนมานู่นน่ะมีน้ำอยู่ เฮ้ยแต่ทีแรกนะบังผมรู้สึกว่ามันไม่น่ามี
เนิน
มันไม่น่ามีเนินนะ
รูปบนเวที
เฮ้ยแต่เข้าใจคิดนะเข้าใจคิด
พี่เข้าเท่าไหร่
นำโดย
51.04
เกือบเร็วพี่ดีแล้วแต่ระยะมันเกินหน่อย
เกือบ วันนี้นาฬิกาผมเสีย
สมาชิก
แม่งจับระยะได้ของคุณกี่กิโลอะบัง
10.2 เอ้ย
10.5 ป่ะ
นักวิ่งวันทีมทัพไทย
เออ
นำโดยท่านผู้บัญชาการฐานสูงสุดนะครับ
สองโอเคโอ้ยถ้ามันเลี้ยวเนี่ยผมซับ 50 เลยนะ
ประธานในวันนี้ประธานจัดงานอาจารย์อุเทนทรงฤทธิ์ศรีภักดี
เออเกือบละคุณกินน้ำก่อนเลย
พี่เอาน้ำยัง
เออเดี๋ยวผมเอาน้ำเปล่า
ขอรูปถ่ายภาพครับ
คุณดูแลเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหยิบเอง เข้ามาเหนื่อยๆคุณกินก่อนเลยเดี๋ยวผมหยิบเอง
ขอรูปถ่ายภาพกับท่านประธานในวันนี้นะครับ
เอา ไปนั่งก่อนเลย เออ
เอ้ย
แทนที่จะเป็นไหนเรา
เอ้ยเก่งอยู่เก่งอยู่
ยินดีนะครับ
สุดยอดอยู่สุดยอดอยู่
ยินดี
10K
วันทีครับ วันที
ปีแรกเอ้ย10 กิโล
อ่า
ในปีเนี้ยครั้งแรก
เออ
ปกติซ้อม4-5ไม่ใช่4 pace 4-5นะ
อ่า
4-5 โล
4 ถึง 5 โล
ใช่
เก่งเว้ยเก่งเว้ย ไม่เป็นไรนะบังเดี๋ยวเราคุณหายเจ็บเข่าก่อนผมว่าเดี๋ยวคุณก็ได้50มาฟิตเหมือนเขาก่อนเนี่ยเชื่อผมดิ
เย้
แหม
อุ้ยเลย
เฮ้ยแต่วันนี้ผมวิ่งสนุกนะไม่เหนื่อยมาก
ขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าการฐานสูงสุดวันนี้เป็น
เออ
เหมือน tempo ใช่ไหม
ที่วันทีมทัพไทย
วันเนี้ยเอ้ย
เอาอาหารไปยัง
ยังเลยผมรอคุณเนี่ยเฮ้ยคุณนั่งพักก่อนไม่เป็นไร
การจัด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมไปให้น้องผมนั่งพักก่อนเดี๋ยวไปเอาอาหารกันครับ ตอนนี้ก็มา รับขนมรับอาหารนะครับนี่ผมก็เอากล้วยไปแล้วฮะ
ท่านนะครับได้รับประทานอาหาร
ดูก่อนนะครับ
เท่าๆกันนะครับก็รบกวนพี่ๆนะครับที่
วางนี่ดีกว่า
finish เข้ามานะครับเวลารับอาหารนะครับก็รับแจกเอาเฉพาะที่พอทานนะครับ
อย่ากักตุนนะครับอย่ากักตุนแบ่งปันกันขอเชิญคุณเปิ้ลครับคุณเปิ้ล
เออ อย่ากักตุน แสดงว่าเขารู้
ด้านหน้าเวทีครับคุณเปิ้ลครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับงานวิ่งการกุศล NDC Charity Walk Run 2024 วป.เดินวิ่งเพื่อสังคม ที่กองบัญชาการกองทัพไทย เป็น race ที่มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนๆนักวิ่งมากหน้าหลายตา และเป็น race ที่วิ่งสนุกมากๆ และถ้ามีการจัดการแข่งขันที่นี่อีก ผมจะกลับไปซ้ำ ผมจะกลับไปแข่งใน race นี้อย่างแน่นอนครับ เพราะทั้งบรรยากาศ ทั้งผู้คน และความทรงจำดีๆ ที่ได้จาก race นี้นั้นทำให้ผมได้เรียนรู้อยู่อย่างหนึ่งนะครับว่า มิตรภาพ ในระหว่างเส้นทางที่วิ่งผ่านไปนั้น มันเป็นเสน่ห์ และเป็นความน่าหลงใหลของรายการวิ่ง ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันครับ นั่นคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการแข่งขันวิ่ง และผมขอแสดงความยินดีกับพี่เมตตาจากทีมร่มเกล้ารันนิ่งที่ได้ Overall อันดับ 3 10K หญิงด้วยเวลา 51 นาที ขอแสดงความยินดีกับพี่เมตตาและพี่สุนันท์จากทีมร่มเกล้ารันนิ่งด้วยนะครับ และอีกคนหนึ่งที่ผมจะไม่ลืมกล่าวถึงนั่นก็คือบังลีนนักวิ่งจากทีม Day and Night เป็นนักวิ่งที่แนะนำให้ผมสมัครลงงานนี้ และในอนาคตคงได้มีโอกาสได้ลงแข่งวิ่งด้วยกันอีกนะครับบัง นี่คือบทสรุปจาก race นี้ครับ ผมแก้มเจมส์ runner ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ